สวัสดีค่ะ ชื่อแอลนะคะ กัญญาฉัตรเลิศธนไพบูลย์เป็นเจ้าของแบรนด์ HerHyness Number One Clean Beauty Skincare Brand ค่ะ Branding มันเหมือนกับรากฐานของบ้าน พอมาเรียนคอร์สพี่เจอร์ก็เอาเป็นว่ารื้อบ้านทั้งหลัง รื้อตอนนั้นเรื่องใหญ่มาก แต่บอกได้เลยค่ะว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดค่ะ ถ้าก่อนเรียนนะคะ จริงๆก็คิดว่า 200 ล้านนี่ถึงได้เองแน่ๆ แต่ว่าหลังจากที่มาเรียน branding แล้วเนี่ยรื้อเนี่ยก็คิดว่าเป้าหมายพันล้าน 2,000 ล้านเนี่ยไปถึงแน่นอนค่ะ 33 ที่ผ่านมาใน Lazada เนี่ยเราได้เป็นหนึ่งใน Top 20 Top 20 อาจจะดูเยอะ เราเป็นแบรนด์ไทยแบรนด์เดียวที่อยู่ใน list นี้นะคะ พี่เจอเนี่ยเป็นคนที่เก่งฉลาดคมที่สำคัญตรง มันเหมือนโดนชกหนึ่งที แล้วก็แบบตื่นเธอเธอ เป็นคลาสที่เปลี่ยนชีวิตของแอลค่ะ